ตอนนี้ ไอ ดี ลองเฉินก็ใกล้จะส้มแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ กันยาเหลือเวลาอีกแค่ ยี่สิบ นาทีเราต้องกดห้องให้เจอต้องเกมไวนะครับแล้ว
ความช่วยเหลือ
เหลือเวลาอีกแค่ห้านาทีครับเพื่อนเหลือเวลาห้านาทีนะ
จำกัด
เศร้าอ่ะอาย่าเหมือนจะออกด้วยนะทอด
ถูกโจมตี
โอ้โหคลิปตุ้มตาตอมแตมมามันมาแล้วว่ะเอ๊ะเจอสามวิครับช็อตนี้เฉินหาแก้หน่อย ต้องแกล้งบ้าว่ะช็อตนี้เฉินต้องแกล้งบ้า flicker ลำได้นะครับ ลำครับ
ตอนนี้ ไอ ดี ลองเฉินก็ใกล้จะส้มแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ กันยาเหลือเวลาอีกแค่ ยี่สิบ นาทีเราต้องกดห้องให้เจอต้องเกมไวนะครับ แล้วก็เราต้องได้แต้มประมาณร้อยกว่าเลยครับ ต้องได้ร้อยกว่าเราถึงจะติด top สิบ นะ เราต้องได้ เอ็ม วี พี แล้วก็เหรียญทองนะครับ มันถึงจะบวกเยอะเราถึงจะแซงได้นะครับ มาลุ้นกันตาสุดท้ายเราจะชนะหรือเปล่านะครับแล้วเราก็เจอห้องเป็นที่เรียบร้อย มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แบบหวั่นไหวอ่ะต้องชนะให้ได้นะครับ อย่างที่เฉินกล่าวไว้อ่ะมันต้องชนะแล้วก็ได้ เอ็ม วี พี นะครับ งานยากมากอ่ะ เฮ้ยกดเร็วกดเร็วเฮ้ยเร่งเวลาหน่อยเร่งเวลาหน่อยพี่น้อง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 
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
เราก็ได้ offlane นะครับ อย่างนี้ต้องได้ลำนะครับ เราต้องหวังว่าทีมตรงข้ามอย่าแบนตัว Florentino ด้วยนะครับ โกวิล่าโกโกล่าเหมือนเพื่อนเขาอยากจะจบเกมไวนะครับ buff Florentino เหรอ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
โอ้ยทีมตรงข้ามเอาโกวิล่าไปว่าตัวจบป้อมไว้ว่าเล่นไม่เป็นแต่ทีมตรงข้ามเลือกไปแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่าย
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
เราก็กดตัวฟลอเรนติโนไปเลยนะครับเรามาดูแต้มกัน โอ้โห ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย เก้าพันสามร้อย นะครับ ต้องได้ร้อยร้อยกว่าว่ะ เราบวกมาร้อยกว่าเราก็จะติด top สิบ ก็จะได้เม็ดส้มนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน งานค่อนข้างที่จะยากนะครับ เร่งเวลามากอ่ะ เพราะไอดีหลักเฉินก็กำลังเก็บมาจ้าเม็ดส้มด้วยนะครับ วันสุดท้ายเฉินแบบสลับไปสลับมาไอดีอ่ะแบบเก็บไอดีนู้นตาสองตาก็กลับมาเก็บไอดีนี้ตาสองตานะครับ เรามาอยู่ในซี
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ วี top ร้อยนะครับ ตอนนี้ทีมตรงข้ามได้ทำการเอาฮายาเตะลูอี้วาโกวิล่าโอ้โห กโกวิล่าบวกลูอี้โกงชิบหาย แล้วก็บวกฮายาเตะว่ามาโคอาญาเหรอเพื่อนบัตเตอร์ไฟอาญาโอ้ย combo ว่ะเชื่อใจว่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เก้านาทีว่ะเหลือเวลาเก้านาทีว่ะเพื่อนทันไหม เออเหลือเวลาเก้านาทีเพื่อนเขาก็อยากจะจบเกมไวนะ ไปดูกันในเกมครับทุกคน หวานเจี๊ยบได้ first blood มานะครับลุยกันครับ ซื้อรองเท้าก่อนแล้วกดรองเท้าไว้รอสับเป็นรองเท้ากันซีซีนะเกมนี้เราชนยีน่านะครับหวานจงหวานเจี๊ยบนะครับผมเอาเป็นดับปักมานะครับแรงๆเลย
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
แทงแรงๆใครที่อยากเล่นสามชั้นก็ได้นะครับเพิ่มความถึกนะครับ มาฮะสองตัวไหนฮะตามไปฮะ
คีล่าหนึ่งนาทีสามสิบวินะคีล่าเหมือนจะจบบนนะครับ
ขอให้โชคเข้าข้าง
เอาปูไปครับ คีล่าจบบนนะเราเห็น minimap แล้วนะครับ เรากล้าเล่นกับตัวยีน่าหน่อยนะครับ วันเจี๊ยบอะยีน่ามันเก่งช่วงเวลาเวลสี่นะครับ ช่วงนี้มันไม่ค่อยเก่งนะเรากล้าลำหน่อยนะครับทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ดึงครับ
นี่
โจมตี
ฟีดเวฟครับโอเคเจอคลิปหนึ่งตัวลำยีน่าครับโอเคยีน่าถอยครับเราก็ไป
สาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
gank เพื่อนเลยครับสองนาทีแรกแนะนำไปตี
ไปมังกรอ่ะ
Abyssal Dragon นะครับเพราะว่าจะทำให้เราฟาร์มป่าฟาร์ม creep เคลียร์เลนได้เร็วขึ้นนะครับ
ที่ผมไม่มีตีว่ะ ได้รีบกดไปว่ะ ไอ้เหี้ยว่าจะให้กดอันตีเนี่ยตอนมันตีมังกรอ่ะ
ผมมาครับพี่น้องไหวครับ
มีคน
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดี
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ flicker ยัดใส่เลยครับโกวิล่าเอ๊ะเราจะไม่โดนแต่ไม่เป็นไรได้อยู่ไปกันต่อ เอ๊ะฮายาไปไหนจ้าน้องสาว แต่ผมหมดแล้วว่ะ ผมหมดแล้วผมหมดแล้ว
ก่อก่อแครี่ก่อนได้นะผมแยกหาเงินอ่ะ
อืมเรากลับเลนนะครับกลับกลับเข้าสู่เลนครับ
แยกหาเงินอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้วเพื่อนเพื่อนเขาก็อยากจะจบอยากจะจบเนี่ยตอนเนี้ยเพื่อนเราก็ไม่ไหวแล้ว เหมือนบัตเตอร์ไฟเขาก็เก็บเม็ดส้มนะครับ เกมเมื่อกี้ผมก็เจอบัตเตอร์ไฟนะจบไวจัดไม่เกินสิบนาทีนะเกมเมื่อกี้
ท่านหญิงริมฝีปากของท่าน
กลับมาเคลียร์เลนครับ
ทันบ่าวะ
ช่าง
ต้องระวังคีล่าด้วยนะครับ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
วิธีสู้กับตัวยีน่าก็คือพยายามอย่าโดนใบนะครับอย่าโดนหนึ่ง
ทันวะ เพื่อน
combo นะครับ เรา ulti แปะก่อนก็ได้นะ ulti เราต้องแปะโดนนะครับพอ
ไปดูดูดู
ulti เราแปะโดนทุกอย่างก็จบนะครับทุกคนถ้า ulti เราแปะไม่โดนก็คือโดน
ดูไหนดู
ยีน่าเขาลำใส่ก่อนก็คือเราก็มีสิทธิ์ที่จะตายนะครับ
แถวนี้สาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เห็นไหมครับทุกคนมันจะฟาร์มเร็วมากอ่ะพอเราได้ buff มังกร
ผมคุมป่าแล้วเกาะเกาะผมไปก็ได้มา
Abyssal Dragon นะครับ
บอลแมวก็
ผมจะซื้อเป็นตัวกันเวทต่อเลยนะครับผมจะซื้อ
ตีดาร์กว่าวะผมไม่ได้ไปดูอ่ะ
ไอ้โฟเคขั้นสองแล้ว cooldown สามร้อยหนึ่งชิ้นแล้วก็รองเท้าก่อนเราสับเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดี
ก็ซื้อกันเวทต่อเลยเพราะทีมตรงข้ามเวทหนักมากเวทเขามีสามตัวนะครับมีลูอี้มีโกริล่าแล้วก็มีตัวคีล่านะครับ ยีน่าเหมือนจะกลับมาเลนนะครับเราลำสุดได้นะครับ
เกมนี้เกมนี้เปิดตานะเปิดตานะ
รอครับรอยีน่าเคลียร์นะครับ
โดนดาร์กต่อเลยแครี่โดนนะ
มันไม่ได้ว่ะโซนเราไม่ได้เอาไอ้เวลาเข้าป้อมแล้วจะ
สวยสวยสวยแครี่
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
ทำให้ skill ไม่ได้เอามานะครับ เอามังกรต่อเลยครับป่าเขาโผล่บนนะครับป่าเขาเหมือนจะไปเล่น carry เล่น carry เป็นหลักนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์กลางให้ไว้ผมต่อเลยนะ
เก้าคิดยกจ้วงแทง
แต่แต่
หวานเจี๊ยบถ้าอย่างเงี้ยคีร่าไม่มาปั๊มเราเราก็สบายครับ
โจมตี
ได้นะครับเราไปเติมครับช็อตนี้บนผมมาอยู่ครับพี่น้อง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตีไม่ถึงอ่ะเพื่อนเขาแข็งว่า
เล่นได้ครับเล่นได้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 
มันเสียงกว่าไอ้เหี้ย
ตามครับ
เพื่อนมาหมดเลย
ไปไหนสตันโดนโอเคก็น่าจะได้อยู่
เหี้ย skill ผมหมดว่ะเพื่อน
ผมมาไล่โกวิล่านะครับไม่ได้เหรอยีน่ามันสวนได้เหรอฟิกเกอร์ครับ
ไอ้เหี้ยผมไปกระโดดทีล่ามันไม่ตายมันมุดหนีเหี้ย
ไปไหนจ้าน้องสาว ตายครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนทีล่า
อืมต่อเหมือนจะต่อไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยผมไปปิดหายาได้นะครับช็อตเนี้ยยีน่าเหมือนจะกลับบ้านนะครับ
แม่งไม่ตายอ่ะ พาผิดแม่งไม่ทำงานไอ้เหี้ย
หายาเหมือนจะหมดแล้วนะครับให้ผมปิดนะพี่น้องเล่นได้ครับ ให้ ulti ครับตายครับสวยไม่กลับวง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว creep กำลังถูกส่งออก
ulti ผมมาแล้วว่ะลำต่อได้นะ เดี๋ยวผมต้องกลับไปเลนว่ะ ต้องเคลียร์ล่างปล่อยแล้วปล่อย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 กลับไปเคลียร์เหมือนจะไม่ทันว่ะ ลำตัว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ลำได้ครับ ขึ้นออกได้อยู่
เออเล่นบนไปเลยได้แต่ผมโดมไปดู
ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่
ขอให้โชค
ล่างให้
ได้บนนะเราก็แลกมันไปเลยครับเราเอาบนทีโนข้ามเอาล่างนะไม่เสียหายนะเราได้คนมาด้วยนะครับ
เข้าข้าง
ผมได้ล่างใช่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กลับไปดีครับบัตเตอร์ไฟกันล่างนะครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเคสกอร์เรามาสวยจัดตอนนี้ ทรงเรามาดีจัดเลยทรงมาดีจัดจัด
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เหลือเวลาอีกแค่ห้านาทีครับเพื่อนเหลือเวลาห้านาทีนะใกล้เที่ยงคืนแล้วใกล้วันที่หนึ่งแล้ว ลุ้นมากเออเหมือนจะไม่ทันว่ะทุกคนเหมือนเกมมันจะแบบไปยากอ่ะเพราะว่าแบบ carry เราเป็นค่อนข้างที่จะ late game นะ
บางทีเล่นที่ดูไปบ้าง เอ้ยอาย่าอาย่ามาหน่อยเพื่อน
ป้อมเลน Dark ของเรา
มันอยู่มังกรนะเว้ย
เราต้องดูบัตเตอร์ไฟ ต้องดูที่บัตเตอร์ไฟนะครับ
แต่มันจะเรียกมาเกาะมาเกาะผมหน่อย
ทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
ว่าจะได้ไหลหรือเปล่า เอ้ยเขาเรียกว่าเพื่อนผมไปโยผมไป
An enemy has been defeated.
โย ผมว้าไปโยเพื่อน
Has been defeated.
กำลังไปครับ
An ally has been defeated.
กำลังไปกำลังไปเติมครับ
เหี้ย
Enemy double kill!
ท่านหญิงริม
Shut down!
เคย
ฝีปากของท่านช่าง
บัตเตอร์ไฟไลชาติผมมาผมมาผมมา
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
ได้นะตอนนี้ได้นะชิ่งลำได้ครับ
อะไรปะ
มาดวลกับข้า
ตายครับ
Enemy has been defeated.
สวยบัตเตอร์ไฟแม่งเวอร์จัดอะ เวอร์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 
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
เก้าชิดยกจ้วงแทง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอการเวทเรามาแล้วตอนนี้เราไม่กลัวคีร่าแล้วซื้อเป็นตัว
อาย่ามาเกาะผมเลยดิเพื่อน
ชีวะแต่แล้วขั้นสองมาหนึ่งชิ้นนะครับเรามีดาบ
ขอให้โชคเข้าข้าง
มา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 
ไม่ใช่ เราเออถูกแล้วเรามีดาบปักนะครับ
พี่แป้งอย่าเพิ่งตายด้วย
damage เราพออยู่นะครับลำได้ครับ
ไหว
เก้าชิดยกจ้วงแทง
อย่างนี้ครับป้อมได้นะ
Ultimate!
ลำครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต่อครับ
โอ้ยชิบหาย
ตาย
An enemy
โอ้ป้อม
เดี๋ยวเพื่อน
has been defeated.
ตีผมตายว่าเราไม่ได้เอาเพิ่มความถึกเวลาเข้าป้อมนะครับเลยดูบางๆนะครับ
Down.
เดี๋ยว
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
carry ตีป้อมเพื่อนต้องให้ carry มันตีป้อมมาเวลาไม่ทันแล้วว่ะ
เชี่ยไม่ตายว่ะไล่ไม่ได้อ่ะ
เราจะซื้อเป็นชีวะแต่ละขั้นสองมานะครับแล้วก็ต่อด้วยดาบฟ้าต่อเลยครับ ต่อด้วยดาบฟ้าเลย
ต้องวนทำนี่
การ damage นะครับการ damage คีลงคีล่าเวลาคีล่าหรือว่าตัว
Your team has destroyed a tower.
ยีน่าจะใบ้เราจะแบบ combo ใส่เรานะครับเหลือ เวลาอีกสามนาทีนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เราก็สามารถสวนได้นะครับ เฮ้ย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  carry โดนว่ะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ลำได้ครับพี่น้องแถวนี้
ความตาย
ลำครับ
เดียวที่ฉันมอบ
เฮียดูฟอเรนลำดิ
ไปไหน ตายเฮ้ย warp ไปแล้วว่ะไม่ตายว่ะ
เฮียมันเรียกไปบนเลยเหรอ
มันกด warp ชีวิตชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว ใครที่เล่นลูอี้เนี่ย
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
โกง
โจมตีบ้านศัตรูเลยโจมตี
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
รีครับรีรีรี ulti ผมจะมา
ป้อมศัตรูเลย
มาล่างอ่ะล่างอ่ะ
ulti ผมสิบวินะครับ เฮ้ยยอเฮ้ยยอ เอ้ยโดนปิดโดนปิดบัตเตอร์ไฟโดนปิด ไปอยู่เพื่อนเล่นได้ครับ
ไอ้เหี้ยกดดาบฟ้าไม่ติดโอ้โหเหี้ยโทษแบบเพื่อนเนี่ย
เอาบัตเตอร์ไฟตายลำครับลำฮายาเตะครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆอย่าไปหวั่นครับลำเรื่อยๆครับ ตายหนึ่ง ต่อได้ครับ
เป็นลำ
super creep ถูก
โอ้ยเหี้ยโทษเลยว่ะอาญาเพื่อนเหี้ย
โอ้โห flicker ว่ะเอ้ยฮายาเตะ
เหี้ยโคตรดีเลยเมื่อกี้
โอ้ฮายาเตะโอ้โห
กดดาบฟ้าไม่ติดไอ้เหี้ย
ส่งมาไม่ดีว่ะเหมือนจะจบไม่ได้ว่ะเพื่อน
ได้ตัวเดียวอ่ะ
เราไม่ได้ต้นขนาดนั้นว่ะ carry เราค่อนข้างจะต้องใช้ของนะตัวแบบวิปนะครับหลังสิบห้านาทีมันจะเก่งมากตัวเนี้ย พอมันได้เจาะก่อพอมันได้ตีไกลอ่ะมันตีแรงมากทุกคน แต่ต้นเกมอาจจะเล่นยาก
เดี๋ยวโทษเพื่อนอาญามาเพื่อน
ไม่ทันแล้วเพื่อน
โอ้ไม่ทันแล้วว่า
ไม่ทันแล้วว่าโอ้โห
อาญาเพื่อนเดี๋ยว
ปรับตัว
ชีวิต
และก้าวข้ามขีดจำกัด
เศร้าอ่ะอาญาเหมือนจะออกด้วยนะ โอ้โหอาญาเหมือนจะออกด้วย
มันเรียกดาร์กเลยว่ะเพื่อน
อ๋อ อาญาออกว่าชีวิตมันตีดาร์ก
ทำไมอาญายืนนิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยยังนะไม่ได้โอ้โหแบบนี้ใครซวยแบบนี้ใคร
เก้าทิศยกจ้วง
เฮ้ยมันกดเดินไม่
ซวย
ครั้งการใช้เวลา
ติดอ่ะ
แบบนี้ใครรักจบอ่ะ
กับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
มีขนาดเดินแค่นี้นะ
เออทำไงวะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
ทำใจวะทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เราต้องชนะให้ได้นะเราไม่ทันไม่เป็นไรครับไม่ไม่ได้ส้มไม่เป็นไรนะ
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เดี๋ยวผมดันไปที่หนึ่งก็ได้นะครับทุกคนอยากเห็นผมแบบดัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ ดี ลองนี้ไปที่
เก้าทิศ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
หนึ่งก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมดันให้นะครับชิวๆที่นงที่หนึ่งอ่ะดันชิวๆนะครับ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
เฮ้ยบัตเตอร์ไฟแกล้งบ้า
ไอ้เหี้ยถ้ามีอาญาได้หมดเลยเว้ยเมื่อกี้สี่ตัวไอ้เหี้ยมันโดนผมสวน
ตาย เอาบูครับไม่ทันแล้วผมไปไม่ได้แล้วว่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer
ตายห่าหมดเลยอ่ะ
นะครับผมดาร์ก
ออกมาแล้ว
เหี้ยอาญาเพื่อนโอ
เอ้ยผมไปอยู่เพื่อน เราได้ buff ฟ้าว่ะ
้ ไปไหนวะเพื่อน
ฮายาเตะ ปิดได้นะครับเอาสุดครับ
ไอ้เหี้ยถ้ามีอาญาเมื่อกี้ผมได้หมดเลยนะเว้ย
ตาย
ป้อมเลนกลางของเราถูก
เข้าไปสี่ตัวเลยอ่ะ
คีล่าครับคีล่าไป
โจมตี
เหี้ยมันโดนผมสวนหมดเลยอ่ะเอออาญาออกเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ
ปิดอยู่ครับไปปิดอยู่พี่น้อง คีล่ามันจะเอาเมดเราอะเอ๊ะตายสวยโอ้โหเกือบตายละ ถ้าผมช็อตนี้มาไม่ทันเมดเราอาจจะตายนะครับซื้อดาบแดงต่อเลยครับแรงๆจ้วงแทงแรงๆนะครับ
แต่ไม่ทันแล้วว่ะ อาญาออก
เกมนี้ late game เราแพ้ตัว ฮายาตัวเดียวนะครับแต่ถ้าเราได้ลำก่อนก็คือเราก็ชนะนะครับ
เก้าทิศยกจ้วงแทง
ขอแค่ฮายาไม่ได้เก็บ stack เราอ่ะทุกคนถ้าฮายาไม่เก็บ stack มันไม่ true damage นะครับ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ดักครับเอาอย่างนี้เดินมาแบบนี้หวานจับไปไหนจ๊ะเอาโหดอกผม มัน flicker นะครับถือว่าได้อยู่ ต่อเลือดไปฮะต่อเลือดไป เหมือนดาบแดงมันจะแพงไปว่ะทุกคน ดาบแดงมันจะแพงไปเงินเราเหมือนจะไม่พอว่ะ เราซื้อเป็นคีย์ครับเราซื้อเป็นคีย์มาเลย
อ๋อ โอ้ไม่ทันแล้วอ่ะ
เกมนี้ซื้อคีย์มาลำ
ต้องเล่น
บางครั้ง
นะครับก็
เต็มที่แล้ว
การใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
บางอ่ะทีมตรงข้ามบางอยู่ เฮ้ยลำได้ครับ ไปไหนจ๊ะจะวับกลับเหรอทันไหมไม่ทันจ้าเจอผมลำไป เฮ้ยโกวิล่าโกวิล่าเอามาอยู่อะไรคนเดียวอ่ะไปทำเลนคนเดียวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ
ก็กดไม่ติด เลือกอ่ะ
ทำเลนคนเดียวแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดิไปไหนจ๊ะสตันครับ
เอาติด เป็นแบบ
ว้าว
กลับไม่ได้ไม่ให้กลับกลับไม่ได้ไม่ให้กลับกลับไม่ได้โอ้คีมันบางฟิกเกอร์กดดาฟ้าครับลำต่อเลยครับ
ใช่ไหม
Defeated.
อันตีครับ
เอาเลยมาให้เอาเลยมาให้
มันซิกแซกจังโอ้โหซิกแซกจังตายโอ้โหผมตายด้วยโอ้ชีวิต
เอาเลยมาให้
อาญาออกหรือมาแล้ววะเพื่อน
เยี่ยมันดูเหลืองๆนะ แต่แบบ
อาญาเหมือนจะออกแล้วนะตอนนี้คือการเล่น สี่ห้า นะครับมาดูกันว่าจะชนะหรือเปล่า ใจต้องสู้ไว้สี่ห้าก็ไหวไว้ใจสู้ไว้ ใจ สู้หรือเปล่าไว้ คอยบอกเธอ ศรัทธาของผู้กล้าผมจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย น่าจะไม่โดนนะครับ อาญามาหรือยังอาญาออกโอ้โหเอ
เฮียดังไหมอะเพื่อน
ไอเป็นคนเล่นดูดิ
อาย่า
ชีวิตหลัวมาแล้วเข้ามาหรือยัง
อาย่าออกเหรอ
นี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
ไอ้เหี้ยแพ้จริงนะเนี่ยอาย่าออกโอ้ใช่ไหมเนี่ยเพื่อน
เอ๊ะเหมือนจะมาแล้วว่ะใช่ไหม
กดอันตีเลยเหรอ โอ้โหเยลโล่ปะเนี่ย
เอ๊ะตีดาร์กเอ้คีล่าแย่งได้ไหมไม่ใช่คีล่าบัตเตอร์ไฟแย่งได้ไหมเพื่อนโดนเข้าไปไหม
โอ้ไม่ได้ว่ะเพื่อนโซโล่อะ
โอ้ว่ะ
มันมีสกิลสกิลหมดแล้วอะ
เสียดาร์กว่ะ ตรงไม่ดีว่ะแต่ผมอยากจะเล่นว่ะมันเรียก
เราจะเก็บไว้รอเล่น เนี่ยถ้ามีอาญามีอันตีมันจะผมเข้าไปอยู่อะอาญาไม่มีอันตี
เล่นได้ไหมเพื่อน เล่นไหมเล่นไหมมาเล่นได้นะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เดี๋ยวผมพร้อมลำครับพร้อมที่จะลำครับเต้นระบันเต้นลำนะครับ ลำลำเต้นรำครับ
มันดูแปลกๆมันเริ่มแปลกๆแล้วอะ
เฮ้ยช็อตนี้ได้นะครับฟิกเกอร์ยัดใส่ได้นะครับ เข้ามาเข้ามา อยู่ในระยะ
ว้าว
ที่ผมลำได้เอ๊ะบัตเตอร์ไฟโดนเอาเอาเอาบัตเตอร์ไฟตายโอ้โหตายสองอย่างนี้
เหี้ยแม่ง ไม่รู้ว่าเหี้ย
ดักได้นะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีใครเดินมาหรือเปล่า ลำได้นะครับหาแก้ครับลำครับ ตายครับตายหนึ่งฮายาเตะว่าไงจ้าน้องสาวโอ้โห เฮ้ยโอ้โหฮายาเตะโอ้
ทูเช่
เหลืองว่ะ
โอ้ แพ้ไหมเนี่ยเอาดี ไม่ได้เม็ดไม่เป็นไรนะแต่อย่าแพ้พอนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพ้ไม่ได้นะเว้ย อย่าแพ้นะเว้ย
เป็นอะไร
เอ๊ะกันได้ไหมเพื่อนยีน่าโดนสตันอินโดเมียจัดให้
เลยเหี้ย
คำซ้ำสะบัดสะบัดแบบเจ้าแม่ ตัวจริง
ป้อมในของเรา
คีล่าเอ้ยสามทางโอ้โห
ถูกโจมตี
โดนสามทางหรือเปล่าพระเจ้าจอร์จ อาญาออกอีกดูดิอาญาไม่ยืนยืนอยู่บ่อทุกคนโอ้
ใช่ไหมอะ
ป้อมในของเรา
ชีวิต
ถูกโจมตี
ชีวิตนี้เอาอะไรอีกไหมอาญา
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
สามทางไหม ไม่แตกว่ะ ไม่เป็นไรไหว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 หาแก้ได้สามทางเราก็แก้ได้นะซื้อเป็นชัวร์ต่อล้อต่อเลยครับ
อาญาเดินหน่อยเพื่อน
ไม่หวั่นไหวนะไม่หวั่นไหวใจเราต้องสู้
buff แดงเรายังไม่เกิด
ไอ้เหี้ยเหลืองนะเนี่ย
นะทุกคน เอ๊ะคีร่ามาทำอะไรอ่ะน้องสาวรามครับ
พอได้ไหมเพื่อน
ไปไหนโอ้โหมันซิกแซกจัดเลย โอ้แม่ง
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
Florentino มันแพ้แพ้แบบ ตัวที่มันเข้ากันแพงด้วยนะมัน
เรื่องมันเหี้ยกดเดินไม่ติดเนี่ย
ลำต่อไม่ได้อ่ะ เพื่อน เดี๋ยวผมหาเคลียร์ได้นะครับรอที่น้องข้ามมาก็มีใครมาหรือเปล่า
เชื่อผมหาดักเดียวา
หาแก้ครับหาแก้เคลียร์คลิปนะครับ
ขอให้โชคเข้าข้างท่าน
ถอย
เชื่อผมว่ามัน
จ้วงแทง
เลยวับกลับเลยอย่างเนี้ยโอ้โหสามทาง สามทางอีสปอร์ต
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
โอ้โห คิดตุ้น
super creep
เอาแม่งเอาเพื่อน
ตาตอนแซมมามันมาแล้วว่ะเอ้ย
เพื่อนแม่งมาติดติดนะฮะ ไอ้ย่ากลัว
หนึ่งหนึ่งได้ทุกคนนะตอนเนี้ย
ย่า
ถ้าฮายามาก็คืออยากให้ฮายาได้เกียรติตัวแตกอะ
แค่นี้แม่มันแม่มันเรียกเหรอ
เราทำอีกเว็บหนึ่งครับเพื่อนกันในเลยเปลี่ยนรองเท้ากันซีซีนะครับ
ขอให้โชคเข้าข้าง
กันในกันในกันในเดี๋ยวผมอันนั้นให้เคลียร์ล่างแล้วก็ไปเล่น
หาดักเดียวเนี่ย
dark นะครับทีมตรงข้ามต้องกลับมาเคลียร์หนึ่งคนนะแต่เขามีแบบลูอี้เรียกว่ะทุกคนลูอี้เขาเรียกได้ว่ะ
พยายามมันจะเดินมาปะวะ
ทรงไม่ดีทรงไม่ดีสามทางเอ๊ะลำได้อ้าว
ไอ้เหี้ยแต่มันดูโง่ๆเลย
จะเอาเหรอพี่น้องอย่างนี้โดนนะ ตายสวยโอ้โหคีร่าตายว่ะป่าเขาตายนะไม่มีพันนิดนะ
เอามันไปปิดไปปิด ผมไปปิดบอลปิดบอลผมตีผมตีดักเดียว
ซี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  ไอ้ย่าแม่งเดินเหมือนบอทเลย ผมดึงไว้อยู่ผมดึงไว้อยู่อ้าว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 
ไปดูหน่อยมันไปหมดเลยเนี่ย
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
อ้าวอ้าว ลูอี้กับยีน่ามาแบบนี้อย่างนี้ก็ได้ dark นะอย่างนี้ได้ dark นะ
เหี้ยผมจะตายเพื่อน ผมรอพันนิดอยู่ดูหน่อยดูหน่อย
เฮ้ยเพื่อนเอา dark หน่อยเอา dark หน่อยเพื่อนกำลังไปนะต้องได้นะเคได้ dark ถอยมาได้ไหมเพื่อนถอยมาถอยมาถอยมา เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้โห
Ultimate.
อ้าว เอาตายหมดเลยว่ะ
Ally has been defeated.
ทำไงวะตอนเนี้ยตอนเนี้ยทำไงอะ
ไอ้เหี้ย ย่าออกแพ้แล้วว่ะเพื่อน
ได้ได้ก๊อตมา ได้ก๊อตมาแต่เราเสียว่ะ เฮลี่กับป่าตายว่ะ เฮ้ยอาญาออกมาขี่ผมได้ไหมช็อตเนี้ยต้องกันว่ะ ต้องสับก็เกิดว่ะต้องสับของว่ะช็อตเนี้ย กันได้คือชนะกันไม่ได้คือแพ้นะ เรา flicker ใกล้มานะ flicker สามวิครับช็อตนี้เฉินหาแก้หน่อย ต้องแกล้งบ้าว่ะช็อตเนี้ยเฉินต้องแกล้งบ้า flicker ลำได้นะครับ ลำครับ ตายหนึ่งตายสองโอ้โหสวย ก่อเกิดได้อยู่ มีก่อเกิด ไอรี่ฮายาจะตายไหม สเคียวโอเค เอาเอาหวานเจี๊ยบกันได้อาญาอาญาบอดเล่นหรือวะอาญามาพอดีว่ะทุกคน
ไปใครเรียกเหรอ
โค้ชช็อตนี้กันได้ยังไงอะฮัลโหล
ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวทำเอง
แกล้งบ้าว่ะดีนะอาญาถ้ามีไม่มีอาญาก่อผมนี่ผมว่าเหลืองอะช็อตเนี้ยจบได้นะเพื่อนจบกลางง่าย
วิ่งตามไป จบกลางทันไหม
จบกลางได้จบกลางได้ผมเด้งเลือดได้อยู่
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
เอ้ยได้นะเอ้ยคีล่าคีล่าไม่กลับมาเหรอ
ยกจ้วงแทง
ฮายาตัวเดียวว่ะ
เหี้ยจบไม่น่าได้ว่ะ จบได้ปะจบได้อะ
ฮายาตัวเดียวฮายาตัวเดียวจบได้เพื่อนเอาอย่างนี้ตายนะอย่างนี้ตายนะอย่างนี้ตายนะ
เชื่อผมไม่ได้ไปด้วยขอโทษว่ะเพื่อน
Destroyed a tower.
สวย เรามีเคียวอยู่
จบได้ปะคีบคีบไม่เข้าอ่ะ
เอ้
มันคีบแบบ
ยจบได้ไหมเพื่อนจบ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 
ไอ้เหี้ยผมไปไม่ทันว่ะเพื่อนผมมึนว่ะ
เอาตาย
Has been defeated.
อ่ะ
ไอ้เหี้ยดูบนได้ป่ะเพื่อนเอาบนแทนได้ป่ะ
เพื่อน เด้งเด้งเลือดเด้งเลือดเด้งเลือดด่วนผมมาอยู่ผมกลับมาอยู่ผมเด้งเลือดไปหนึ่งเทิร์นโดนโดน เอ้ยจบจบจบต้องจบเพื่อนต้องจบผมเด้งเลือดก่อน ได้ได้ได้สี่ห้านะสี่ห้าสี่ห้า ไหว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 
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
เอาสุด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  ตีป้อมหน่อยพี่น้องเดี๋ยวผมคัดให้ผมคัดให้ผมคัดให้ ลำ เอ้ยตีป้อมหน่อยเพื่อนอ้าวผมตายตีป้อมตีป้อมโอ้โห ก็จบเป็นปีที่เรียบร้อยนะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหสี่ห้าช็อตนั้นผมกันได้ยังไงวะ แกล้งบ้าจัดดีนะอาญาน่าจะเป็น เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เล่นให้นะครับ เก้าพันสี่ร้อย ว่ะโอ้โหเราได้ เอ็ม วี พี แล้วก็ได้เหรียญทองมานะครับหวานเจี๊ยบชนะได้ไงอ่ะเฉิน
ฮ่าฮ่าต้อนรับวันที่แสนสดใสด้วยการดวลกันแบบสุภาพบุรุษ
แกล้งบ้าจัดแกล้งมึงแกล้งบ้านะ เล่นโฟเรนต้องแกล้งบ้าว่ะ ดูดิอาญามันออกอ่ะโอ้บวกมาร้อยสี่สิบเจ็ดเลยว่ะบวกโคตรเยอะอ่ะโอ้โห เราไปอยู่ใน top เท่าไหร่ top ที่ top แปดแล้วว่ะแต่แต่ทุกคนเลยเที่ยงคืนไปแล้วมันไม่ทันแล้วว่ะใครที่เก็บเมตรก็คือถ้าเลยเที่ยงคืนไปก็คือมันไม่ได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย